นะโมตัสสะแก้วว่าเป็นที่เพิ่งพันเตหมายเพิ่งเจ้าคุณแก้วได้สาม ขอให้เวลาหายกว่านี้เสียหายหลีจะได้มาอยู่ข้างทิ้งเจ้าดังใด อันว่าตนตัวเจ้าเป็นสามดวงประทีปจิตใจขอให้เป็นนางน้ำมั่นไตหงเฮือง เกษาผมเกศเจ้าดังดอกมาลาทัดสามมือสิบเยี่ยนกระดังเทียนตั้งไต ถึงสองกำขอบูชาพุทธบาทขอให้เป็นดังพระตอกตอกแก้วนางฟ้าวานลง จักคู่แก้วตาหินสองหน่วยขอให้เป็นดังพระทูปฏิไตบูชาแก้วยอดคุณในตอนสาธุเด้อข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเก็บดอกไม้ลีลามาสมาคุณครูบาอาจารย์ซ้ำผู้จนเท่าฟังว่าได้ว่าโกดโกดท่าเที่ยวไปมาบอคองยองยังยืดเป็นหัวตกใจกลัวและสถานย่านใจสั้นในลงพิษ อาจารย์เจ้าประสงค์ทำหายโทษขอให้รู้ประตูไทยเว้นหอยหาประการนิพพานสาธุ อิมินาสการเรนา ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สาธุมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายาติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายาติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายาติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปดาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สา โยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสสังฆังอิเมหิสการเรหิยะทาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามาสาธุโนพันเตภะคะวาสุจิราปารินิพุโตติปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสาอิเมสการเรทุขตาปนาการาภูเตปฏิคันหาตุอัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายาอรหังสมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สาม โสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกรยาโนกิติสัทโธอภุกโตอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสทาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาตินัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวลังเอเตนะสาจวัชเชนะวัฏยังสาธุสาสเนพุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทัสสะเพปิอันตรายาเมมาเหสงตาสเตสะชา กายเยนวาจายาวาเจตัสสวะพุทเทกุกัมมังปะกตังมะยยังพุทโธปฏิคันหาตุอาจยันตังกลันตะเลสังวริตุงพุทเท สวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหตินัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวลังเอเตนะสาจวะเชนะวัฏยังสาธุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตาสเตสะชากายเยนวาจายวาเจตสวะธัมเมกุกัมมังปะกตังมายยังธัมโมปฏิคันหาตุอาจยันตังกลันตะเลสังวริตุงวัฏเม โสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสบุคราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทากินโยอัญจรีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสตินัตถิเมสลนังยังสังโฆเมสลนังวลังเอเตนะสัจวัชเชนะวัฏยังสัตุสาสเนสังฆังเมวันธมาเนนายังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตาสเตสะชา กายเยนวาจายาวาเจตสวาสังเคกุกมังปะกตังมายยังสังโฆปฏิคันหาตุอาจยันตังกลันตเลสังวริตุงวสังเค สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชาครูธรรมบูชาครูสังฆบูชาครูพุทธบูชาคุณธรรมธรรมบูชาคุณธรรมสังฆบูชาคุณธรรมขันธิตวาสัพพพุทธานังสัพพคุณเมสินังปาเทจะอาจาริยสัพพทังมาคานัทสนังภูเมสุเจวะสกเคสุพรหมเทเวมหิติเกกาหามิติภริกมังสัทธายะพุทธศาสเนสัพเพปิอันตรายะเมมาเหสุงตัสสเตชะสาสิทธิจิตจังสิทธิกัมมังสัพพสิทธิภาวันตุเมพุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาบิดามารดาคารวตาอาจาริยคารวตาพุทธังอรหัตนานังธัมมังอรหัตนานังสังฆังอรหัตนานังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมพุทโธธัมโมสังโฆสิทธิจิตจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยายะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิอันตรังสิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสาลาภัสสิทธิภวันตุเมอางาสาสิทธิลาโภมหาโพโคมหาเตโชมหาปัญโยปิโยนาคาคันธปริตังปิยังมะมะนาจาริติ สามันตาจักวาเรสุงอัตราคชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชาสาสุนันโตสักขโมคทังสักเคกะเมจรูเปสิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทิเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมหิเกเต ภูมาจยันตุเทวาชรธรวิสเมยคาคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิรวรวจนังสาทวเมสุนันตุพุทธทัศนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาสังฆปยโรปัสนกาโลอายัมปทันตา สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมบุกสารพัดกูจะพุก โอมบุกกูจะพุกคันบักเบ่งอยู่ในไข่ให้ลูกพุกเทียนคู่เอกแข็งแข็งไต่แสงเทียนลูกมองผู้องค์ข้องกำลังมาเด้อเก้าสิบสันสมาธิธรรมห่วงพระหน่อยข้องหลังมาเถิน โอมโอมพุกพุกกูจะพุกพระพุ่มใจทีกูจะพุกทางจะกรุงพาลีกูจะพุกทางแม่ธรณีกูจะพุกทางพาเลสีทั้งสี่ตนเธอจะใส่กูพุกพระเวทมนต์เลขมันดานยาพุกทางพระคาถาลอยแปดคัมภีร์กูจะพุกทางพระฤาษีปริยโกเธอชั่วผู้พี่ขโมยและพระพยากูจะพุกทางพระอินทร์พระพรหมยมการกูจะพุกทางนั่งมาเลลูกอกกูจะพุกขอลายเป็นว่านั่นกูจะพุกทางพระจันทร์คืนกูจะพุกทั้งรูปภาพรูปพระและรูปคนต่างๆกูจะพุกทั้งเส้นเอ็นและกระดูกขอให้ถูกมันอุปสาหะพระฤาษีทั้งร้อยแปดสิบแก่กูพุทธังสรติธัมมังสรติสังฆังสรติอิทิลิพุทธานิมิตังสีทวานตังหังกอุปสาหะ โอมคลุคลุข้าพเจ้าจะผูกพระคาถา โอมคลุคลุข้าพระเจ้าพังนะมะพะทะมะพะทะนะพะทะนะมะทะพะ โอมคลุคลุข้าพระหะนะมะอาโอมะอาโอนะอาโอนะโอนะอะโอมคลุขพระจะพะกาสะพะกาสะกะกาสะสะวะโอมคลุคลุข้าพระเจ้าจะปุทนะข้าพระเจ้าจะปุทโม ว่าอิติปิโสนะโมพุทธายะอาปามะจุปฏิมาสังสังนิทาสุปเอคนะอังคลาสาวปชตินะโมพุทธายะกาโลโหติสโมจงมาบังเกิดเป็นนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะมะพะทะสหัสสีสมาธิยามินะมะพะทะจีเจโรนิจรติอาโปปตวีเตโชวโยปัตโสระยังเอหิปตวีพมมาเอหิอาโปอินทาเอหิเตโชนาราเอหิวายโยสลา อุอะมะนะสหัสสีสมาธิยามินะมะเอาจีเจนิคัตจันเดนิพนังปรมังยตาวเอกาวิมุติเกวกังวจาอาราธนังโกลมิ นะมะอุมะอะมะมะอะมะอุมะนะอะอุนะอุมะอุอุมะอุนะอุอะอุอะมะอานะอะอานะอะมะอะอุมะนะอานะอุนะนะอุนะอานะมะ นะโมพุทธายะกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นนะโมพุทธายะเอหิอาโปอินทานะมะอาอุนะมะปะทะจะภะกะสะโสสานินะมะมะนะนะอานะนะอุนะนะอาโปจะเทวาจงให้มาช่วยข้าพเจ้า ตถาขมุทกปจธรรมธาตุสิ่งใดๆขอให้ได้ได้จำมาได้ได้เถิดสาธุ เอหิปฐวีพมะมะอะอุนะมะพะทนะภะกะสะจะสะโสนิอะมะนะนะมะมะอะอะมะมะอุมะมะปฐวีจะเทวาจงให้มาช่วยข้าพเจ้าตถาขมุทกปจธรรมธาตุสิ่งใดๆขอให้ได้ได้จำมาได้ได้เถิดสาธุเอหิเตโชนารายอาอุนะมะพะทะนะมะกะสะจะพะอานิโสสะอะนะนะอะอะมะมะอะอะอุอะพระเตโชจะเทวาจงให้มาช่วยข้าพเจ้าตถาขมุนทกปจธรรมธาตุสิ่งใดๆขอให้ได้จำมาได้เถิดสาธุเอหิวายโยอิสลาอุนะมะอาทะนะมะพะสาจาภะกานิอะสะโสอุนะนะอุอุมะมะอุวาอุ พระวายโยจะเทวาจงให้มาช่วยข้าพเจ้าตถาขมุนทกปจธรรมธาตุสิ่งใดๆขอได้จำเถิดสาธุเอหิยะอากาสาจะเทวาจงให้มาช่วยข้าพเจ้าตถาขมุนทกปจธรรมธาตุสิ่งใดๆขอให้ได้จำเถิดสาธุเอหิวิญญาณจะเทวาจงให้มาช่วยข้าพเจ้าตถาขมุนทกปจธรรมธาตุสิ่งใดๆขอให้ได้จำเถิดสาธุเอหิจักรวาลจะเทวาจงให้มาช่วยข้าพเจ้า ตถาขมุนทกปจธรรมธาตุสิ่งใดๆขอให้ได้จำนะโมพุทธายะกาโลโหติสมโภจงมาบังเกิดเป็นนะโมพุทธายะนะมะพะทะสหัสสีสมัยนามะพะทะจีเจรุนิอาโปปริวีเตโชนิพนังพันธปะกังนาสังสีโมสังโมนาสีสีโมนาสังโมสังสีนาอิโสอิสังอิมังอิกโลนะมะพะทะนะนะพะทะมานะพะทะนะ เอาสาธุสาธุเด้อคุณศีลคุณธรรมคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณศีลธรรมภาวินัยแปดหมื่นสี่พระธรรมขันธ์ ได้แก่คุณพ่อพระศรีอริยะคุณพ่อพระพุทธศาสนาคุณพ่อพระมิกลาเจ้าคุณพ่อลินการฟ้าตีนแดงแขนสันเงาคุณพระพุทธคุณคุณพระธรรมคุณคุณพระสังฆคุณคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดแม่เจ้าหานางธรณีอีศูนย์คุณนางนาคสิบกสันฟ้าสิมาสดินนอกฟ้าจาตุมคุณพ่อกู้กู้สันโทโกนาคามโนกัสโปโคตโมอริยมตโยคุณพ่อเทวโชวาสีอ่านคุณธรรมิกลาเจ้าคุณพ่อค่ำคุณพ่อโพค่ำคุณพ่อดำคุณพ่อทั้งค่ำคุณพ่อคำพ้อยคุณพ่อปลอดภัยคุณพ่ออารพุทธเจ้าทุกงานแล้วหาปงพุทธเสด็จลงมาเด้อทึ่งทึ่งในแก้วหัวอินเท่าจาตโรกบาลนสีพระฤาษีนารอดพระฤาษีนารายพระฤาษีตาเมือดพระฤาษีตาโม่พระฤาษีตาไฟพระฤาษีเทวพระเจ้ากโกสงไขที่ทรงธรรมจำศีลอยู่ทั่วนครนครบูชาเด้อตลอดถึง อาจจะกล่าวถึงแม่ธรณีที่อยู่พื้นปฏิบัตินี้ขอเชิญมาช่วยเหลือในพิธีศักดิ์สิทธิ์ของข้าพเจ้านี้ตลอดถึงคุณปูคุณยาคุณตาคุณยายปูเพิ่มยาเพิ่มปูดำปูขาวปูเง่าปูสันปูสังกสายาสังกสีเด้อมื่อนี้ลูกเต่าได้มาแต่งขันขอย่อขันขอเลขท้ายลอตเตอรี่ล่างวันที่หนึ่งสามตัวตรงๆอันประกอบไปด้วยหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยของงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่และเลขล่างสองตัวสองตัวล่างเด้อพอได้ไม่เด้องวดประจำวันที่สิบหกกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกก็จะแม่นกระดาษ เอ ซี และก็เงินห้างของขาพุทธเจ้าตลอดถึงผู้อายตนะให้มาซอยลูกซอยหลานให้บังเกิดเนื่องจากสุทวารมโนทวารกายของข้าพเจ้าในการระบาดนี้ด้วยเถิดสาธุ อัคคโปทโยเอกาจัตตาริสังแห่งวรรณะทั้งหลาย จตุติงสามิกาเป็นต้นมีวิเป็นสุกมาข้าพเจ้าจะพิจารณาโรตโนกายธรรมในที่กำบังไว้ เมื่อเจ้าสัวคุณบันจะเปิดพระธรรมภาคลากขอคงจชหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ งวดประจำวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขอพระธรรมภาคระกขอคงจชหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เลขล่างสองตัว เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสามตัว ขอให้บังเกิดในจักษุทวารมโนทวารกายทวารและเงินหางกระดาษ เอ สี่ ของข้าพเจ้าในการระบาดนี้เถิดสาธุ นะมหังอาหังอูอูเอโอสาธุสาธุอุกาสะอาราธนังกโรมินะมหังอาหังอูอูเอโอสาธุสาธุอุกาสะอาราธนังกโรมินะมหังอาหังอูเอสาธุสาธุอุกาสะอุกาสะอาราธนังกโรมินะมหังอาหังอูเอโอสาธุสาธุอุกาสะอุกาสะอาราธนังมินะมหังอาหังอูเอโอสาธุสาธุอุกาสะอุกาสะอาราธนังมินะมหังอาหังอูอูเอโอสาธุสาธุอุกาสะอุกาสะอาราธนังมินะมหังอาหังอูเอสาธุสาธุอุกาสะอุกาสะอาราธนังมินะมหังอาหังอูเอโอสาธุสาธุอุกาสะอุกาสะอาราธนังมินะมหังอาหังอูเอสาธุสาธุอุกาสะอาราธนังมิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สามล้อนี่สาวในห้างแม่ไม้มักกันนะเนาะ ท่านผู้ใดเว้านำไว้ใจข้าผู้เว้า
ชัดชัด มุมใหม่มุมใหม่เปล่าที่ว่าบ่เห็นมุม ชัดชัด ชัดชัดดูพอ มุมใหม่เปล่า
โอ้ยพระได้บ่ขึ้นดอก คนน้อยแล้ว พระคนน้อยคือเขาอยู่เด็ก
เลขะยันตังอัคระยันตังคาถาสันตังวิจิคะเล เลขะยันตังอัคระยันตังคาถาสันตังวิจิคะเล เลขะยันตังอัคระยันคาถาสันตังวิจิคะเล สุนาตุเมพันเตสังโฆสมุหะเนยะสมุหะเสนา สะโมหคติสะโมหคโต สะโมหคระอัครคถาบัญญัติ ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกาปตาจนิโสกาหุตุทั้งหมดนี้ เพื่อเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอันประกอบไปด้วยหลักหน่วย หลักสิบหลักร้อย ชัยยะชัยยะสิทธิทางละพังโสทีพระยังปรังสีอายุจวนจะโพคังวุฒิจยะสวะสัตวสา จะอายุชีวติวัตเต ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาทั้งหมดนี้เพื่อเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลประกอบด้วยหลักหน่วยคือเลขห้า ประกอบด้วยหลักสิบคือเลขสอง ประกอบด้วยร้อยคือหลักแปดชัยยะชัยยะสิทธิธนังลาพังโสทีพระยังสุขังปรังสิริอายุจวนจะโพคังวุฒิจยะสวะสัตวสา จะอายุจชีวาสิรุเตเร ทุกขปตาจินิข้าพยปตาจินิพยาโสกปตาจินิโสกาหุตุทั้งหมดนี้เพื่อเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งประกอบด้วยหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยแปดสองห้าชัยยะชัยยะชัยยะสิทธิธนังลาพังโสทีพระยังพังสิริอายุจวนจะโพคังวุฒิจยะสวะสัตวสาชาสิริวัตเตพาตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาสุทีพาตุเต อุกาสวันทามิพันเตเจติยังสะพังสะพัทธาธาเนสุปฏิทิตัง ทาริกธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสกร เมเตสทาคเตชยาเนอาธาเนธาเนธมเนจาปิยหังวันทามิสัพพทาอุกาสวันทาปันเตสาพังอปรัสังกวัฏเมพันเตมยากตังปุญญาสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตาพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมานามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิมาตาปิตาคุณังหังวันทามิสัพพทาข้าพเจ้ากราบไหว้คุณพระบิดาคุณพระมารดาครูอุปัชฌายะอาจาริยคุณังหังวันทามิสัพพทาข้าพเจ้ากราบไหว้คุณครูบาอาจารย์สาธุ เอาเขาว่าเบิ่งได้เด้อสุผู้สุคน เลขที่ปูได้เด้อประกาศไปพุทธช่องคือ
นะครับ
แปดสองห้า
เอ
สองห้าเลยพี่น้องเด้อเอาเอามาเบิ่งเอาเด้อเนี่ยห้ามซี่เด้อ
สองห้านะครับเอฟ ซี ครับ มันหมานทุกคนนะครับเด้อ
ห้ามซี่ให้เอาทายเบิ่งซื่อมันเห็นชัดอยู่ดอกงวดนี้เด้อ
ผู้ ผู้ให้ทายเบิ่งครับบ่ให้สี่ให้หยังครับ
เอาบ่ให้ซี่เด้อเอา